สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเอกเอาเลขอ่าพี่หลวงพี่โต้งกับปูนาคนะคะ ก็รวมมือทำพิธีบวงสรวงนะคะ อ่า หลวงพี่โต้งกับอ่า ปูนาคนะคะ ก็เคยอ่าร่วมมือทำพิธีบวงสรวงนะคะ ก็เคยเข้ามาแล้วสามตัวตรงๆนะคะ ท่านผู้ชม อ่างวดนี้นะคะอ่าหลวงพี่โต้งกับปูนาคก็เลยมา อ่าร่วมมือกันทำนะคะ บวงสรวงวันพระนะคะ ได้เลขนะคะ อ่าห้าสามเจ็ดห้าสามสามเจ็ดสามสามนะคะ ให้ซื้อสองตัวนะคะ ห้าสามเจ็ดสาม อ่าสำหรับปูนาคนะคะ มั่นใจว่าตัวนี้ต้องมาแน่นอนนะคะ ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าสามนะคะ อันนี้ปูนาคชอบนะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะ เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ขอให้